มาชมนะครับ กล้วยกล้วยนะครับ เป็นเรื่องของกล้วยกล้วยครับเป็นเรื่องกล้วยกล้วย นี่ครับ มาชมกล้วยนะครับแต่เช้าเลยนะครับ นี่หนึ่งคือนี่ก็เป็น ป่าที่เขาทำดอกกุหลาบนะผม นะครับเขาก็เลิกทำแล้ว นะครับ จะปล่อยโลกล้างแล้วผมนะ อีตาตื่นมาก็จับโทรศัพท์เลย มาถ่ายคลิปนะครับผมนะ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ ให้ดูรอบๆครับผม ครับ บรรยากาศที่บ้านนะครับผมเพื่อจะมา ทำคลิปนะครับผมนะ นี่ป่าก็จะรก รกๆตรงนี้นะผมนะ ป่ารกๆเลยครับผมเพื่อจะมา ทำคลิปนะครับผมนะ นี่ป่าก็จะรก รกๆตรงนี้นะผมนะ ป่ารกๆเลยครับชมกันนะครับผมนะครับ นี่ครับชายใจก็เดิน มุดป่ามุดดงครับ ป่ามุดดง บรรยากาศที่บ้านนะครับ เรื่องกล้วยๆครับผม ครับ นะครับนี่ ให้ดูรอบๆเลยนะครับ หมุนตะลิ่วตะลิ่วตะลิ่ว ให้ชมเลยนะครับผม พามาชมนะครับ กล้วยกล้วยกล้วยนะครับ เป็นเรื่องของกล้วยกล้วยครับเป็นเรื่องกล้วยกล้วย นี่ครับ พามาชมบรรยากาศนะ บรรยากาศชมวิวนะครับสวยๆนะ นี่ครับผมนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ ให้ดูรอบๆครับผม ครับนี่ก็เป็น ป่าที่เขาทำดอกกุหลาบนะผม นะครับเขาก็เลิกทำแล้ว นะครับ จะปล่อยโลกล้างแล้วผมนะเพื่อจะมา ทำคลิปนะครับผมนะ นี่ป่าก็จะรก รกๆตรงนี้นะผมนะ ป่ารกๆเลยครับ พามาชมบรรยากาศนะ บรรยากาศชมวิวนะครับสวยๆนะ นี่ครับผม ทักทายทุกคนนะครับทักทายทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดีตอนเช้านะครับ เป็นเช้า ให้ดูนะ มุม310องศาทุกคนวันนี้เราจะพามาชม กล้วยนะครับกล้วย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 นะครับ นี่นะครับกล้วย หนึ่งกล้วยครับผม ครับ หนึ่งกล้วยครับผม ครับ ผมเพื่อจะมา ทำคลิปนะครับผมนะ ป่าก็จะรก รกตรงนี้นะผมนะ ป่ารกๆเลยครับ นี่ครับบรรยากาศที่บ้านชายจ่อยนะครับของเรา นะครับพามาชมนะครับ นี่นะครับกล้วยกล้วยกล้วย นี่ครับเอามาก็จับโทรศัพท์นะ แหก ร้านนะครับผม คือร้านกล้วยอยู่ที่ข้างบ้านนะครับผม ข้างบ้านคนอื่นนะครับข้างบ้านคนอื่นนะครับ นี่ครับผมร้านนะครับผม คือร้านกล้วยอยู่ที่ข้างบ้านนะครับผม ข้างบ้านคนอื่นนะครับข้างบ้านคนอื่นนะครับ นี่ครับผมมาชมกล้วยนะครับแต่เช้าเลยนะครับ นี่หนึ่งคือมาชมกล้วยนะครับแต่เช้าเลยนะครับ นี่หนึ่งคือ ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ หนึ่งกล้วยครับผม ครับ ของเรา นะครับพามาชมนะครับ นี่นะครับกล้วยกล้วยกล้วย นี่ครับเอามาก็จับโทรศัพท์นะ แหก ชมกันนะครับผมนะครับ นี่ครับชายใจก็เดิน มุดป่ามุดดงครับ ป่ามุดดงมาชมกล้วยนะครับแต่เช้าเลยนะครับ นี่หนึ่งคือ ทักทายทุกคนนะครับทักทายทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดีตอนเช้านะครับ เป็นเช้า ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ ให้ดูรอบๆครับผม ครับของเรา นะครับพามาชมนะครับ นี่นะครับกล้วยกล้วยกล้วย นี่ครับผมนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ ให้ดูรอบๆครับผม นี่ครับ พามาชมบรรยากาศนะ บรรยากาศชมวิวนะครับสวยๆนะ นี่ครับผม เอามาก็จับโทรศัพท์นะ แหก พามาชมนะครับ กล้วยกล้วยกล้วยนะครับ เป็นเรื่องของกล้วยกล้วยครับเป็นเรื่องกล้วยกล้วย นี่ครับ ผมนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ ให้ดูรอบๆครับผม นี่ครับ พามาชมบรรยากาศนะ บรรยากาศชมวิวนะครับสวยๆนะ นี่ครับผม บรรยากาศที่บ้านนะครับชมกันนะครับผมนะครับ นี่ครับชายใจก็เดิน มุดป่ามุดดงครับ ป่ามุดดง เรื่องกล้วยๆครับผม ครับ ชมกันนะครับผมนะครับ นี่ครับชายใจก็เดิน มุดป่ามุดดงครับ ป่ามุดดงนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ ให้ดูรอบๆครับผม นี่ครับ เรื่องกล้วยๆครับผม ครับ ของเรา นะครับพามาชมนะครับ นี่นะครับกล้วยกล้วยกล้วย นี่ครับ ตาตื่นมาก็จับโทรศัพท์เลย มาถ่ายคลิปนะครับผมนะ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ทุกคนวันนี้เราจะพามาชม กล้วยนะครับกล้วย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 นะครับ นี่นะครับกล้วย ให้ดูนะครับ มุม310องศา นี่ นะครับกล้วยนะครับกล้วย กล้วยกล้วยใหญ่มากครับกล้วยนะครับ ทุกคนวันนี้เราจะพามาชม กล้วยนะครับกล้วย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 นะครับ นี่นะครับกล้วยเอามาก็จับโทรศัพท์นะ แหก ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ ครับ นี่ครับบรรยากาศที่บ้านชัยจ่อยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศที่บ้านชัยจ่อยนะครับผมพามาชมนะครับ กล้วยกล้วยกล้วยนะครับ เป็นเรื่องของกล้วยกล้วยครับเป็นเรื่องกล้วยกล้วย นี่ครับ ของเรา นะครับพามาชมนะครับ นี่นะครับกล้วยกล้วยกล้วย นี่ครับ